One, two, three, come on!
ครับวันนี้มาเที่ยวน้ำแม่วาง
หน้าแม่วาง
น้ำแม่วางครับตอนนี้กำลังจะ ข้ามไปอีกฝั่ง นะครับ ดูดูน้ำด้านหลังซะก่อนนะครับนี่ น้ำลึกพอใช้ได้นะ โอ้ เย็นนะครับฮะ ก้อนหินนี่เหรอ โอ้เย็น
ระวังกล้องนะ โอ้ยโคตรใหญ่เลย ก้อยวางเท้าอ่ะก้อนหินอยู่ตรงนั้น
น้ำค่อนข้างเย็น และแรง โอ้ยจะเต้า
รอแล้วก้อนหินน่ะ
มันเลิกแต่มันไม่เลิกมันจะเต้า เกือบครับเกือบ เกือบเต้า ถ้าเต้านี่ไม่เหลือครับผม เออเออ โอเคครับ ผดแล้ว เรามาผดอีกฝั่งแล้ว เหนื่อยจริงๆ โอ้ ย เออเรามาผดอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาจะห้าโมงแล้วนะครับก็จะ กลับกันแล้วนะครับขอบคุณสำหรับที่ ติดตามและรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย